แล้วเราจะเจอกับอะไร
หัวหน้าแน่นอน โอ้
โอ้โห
อ้วนกินมาเยอะ
โอ้โหนี่อ้วน ไอ้นี่ผอมโอ้โจรอ้วนผอมวะ มา บ้าแล้ว
คู่กันเลยนะ
กูก็ท้าไปอย่างนั้นแหละ แกกูสู้ยังไงวะสองตัวเนี่ยโอ้โหมาจากไหนอะเอาข้างหลังโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
หนักกว่าเดิม
ใจเย็น
คิวเดสครับเดสมอลเล่
โอ้โหทุเรศวะ
ว้าวเรามาเริ่มกันแล้วครับ
เอาละ
อิวโอ้ my god
โอ้โห โอ้โห
ดื่มน้ำทันไหม โอ้โห
โอ้โห
มึนนะ ย่า
โอ้ ปลิวเลย
เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย หลบมุมดื่มน้ำแป๊บ
สดชื่น โอ้โห มาสองตัวเนี่ย โคตรขี้โกงเลย ตัวเดียวนี่ก็แทบแย่อยู่แล้วอะ
จืบ
กินหนุ่มยิงโอ้โห หลบ ไอ้ โจรอ้วนผมมัน ไอ้นั่นไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อุ้ยวิ่ง
อ้าวโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
วังหลังมั้งนะ
ใจเย็นเย็นโดนกันแล้วโอ้โหมันเดินย่างสามคุมมาเลยเว้ยโอ้โหเหมือนมึงจะบอกว่า
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยโจรอ้วนผม
ไอตัวสีฟ้านั่นคืออะไร
ไม่ทราบไม่รู้เหมือนกันตอนนี้โฟกัสที่ไอ้สองตัวเนี้ยนู่นนู่นนู่นโอ้เฮ้ยคลิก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 โอ้ stamina เขียวๆยิง ปัง อีกที ระวังไอ้ผอมไอ้ผอมไอ้ผอมชาร์จแน่นอนอันนั้นแน่ เดี๋ยว
เฮ้ยระวังหลัง
ไอ้ อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหอ้วนไหนผม โอ้โหกลิ้งหลบ
นั่น
ยิงโอ้โหสายไฟ ว่ามึงอะไรวันเนี้ย กะจะไม่ให้กู หายใจหายคอเลยหรือไงวะเออหือ เออ เอ้ย เอ้ยอย่า
ดรา
เชื่อนะ
สเลเยอร์ออน
ก็โอ้ย เฮ้ยระวังไอ้ผมเนี่ย โอ้ย
ตายไปหนึ่งครับ
โอ้โหพอดีเลย เฮ้ยนึกว่าเราตายนะเนี่ย
อีกตัวหนึ่งเราต้องสู้กันใช่ไหม
โอ้โหใช่แล้วทีนี้มันจะอัปเกรดมั้ง โอ
เสียใจ
้
เสียจริงว่ะ
นี่มึงยังจะแค่ตัวเดียวก็แทบแย่แล้ว โอ้โห
สู่พลังไหมเนี่ย
โอ้
ย่า
ยมันใหญ่ขึ้น
โกรธครับ
มันสงสัยทำให้มันโกรธแล้ววะ เฮ้ย
พลังคูณ2อุ้ยดื่มน้ำก่อนไหม
ดื่มก่อนเอือกเอือกเอือกโอ้ยเหลือ7 ขวดน้ำ โอ้โห แค่อ้วนก็แย่แล้วโอ้โหเฮ้ยเราใช้ไอ้นี่นี่ว่า ใช้เสาเวลามันยิงอะนะตอนนี้ต้องใจเย็นๆ
นี่ยิ่งตัวใหญ่
กว่าจะปราบมันโอ้โห เฮ้ยกลิ้งหลบครับเอาติดมุมติดมุม
ระวัง
โอ้ยโอ้ย
นี่เล่นผ่านได้ไงเนี่ย
โอ้โหมึงเวียงเฮ้ย ไม่รู้ดิ
โอกาสที่พ่อจะชนะ
มาอีกแล้ว
0.5
โอ้ยมันต้องนะ
ย่า
โอ้โหโดนในหนึ่งทีแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบมุมดื่มน้ำ
เสาช่วยชีวิต เสาช่วยชีวิตจำได้ไม่โดนค่ะ หลบหลบหลบแข่งเสา รับ damage ลบรับมึงปล่อยอย่างนั้นอะสักสิบสักสองรอบนั่นแหละโอ้โหเฮ้ยยิงเลยยิงเลยเว้ยยิงเลยเว้ย
เสามัน
โอ้โหเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไอ้ตัวตอนยิงเร็วนี่ต้องระวัง
เร็วเร็ว
อ๋อ
อุ้ยเลือดมันยัง
เลือดมันยังไม่ถึงครึ่งเลยอะไอ้อ้วนก็เพิ่งตายไปเฮ้ย
ขวดเหลือ4แล้วครับทุกคน
เอาละครับเอาละครับเอาละครับแลกกันแล้วเอา โหนี่ศึกปลาดินน้ำมันกันแล้ว